สบายดีพี่น้องของลุงสม มาฮอดจอดถึง บ่ได้มายามพี่ยามน้องหลายครับ ลุงสมสมุนไพร โอ้ย ต้นพวงแสดครับพี่น้อง นี่ เครือพวงแสด แต่ว่าดอกเพิ่นบ่ทันออกช่อ พิกัดอยู่สวนหนองขอนมีเบิดทุกชนิด มื้อนี้ลุงสมสมุนไพร มานำเสนอสวนไม้ดอกไม้ประดับที่ขึ้นชื่อของอุบลราชธานี ไม้ยืนต้นไม้พืชพันธุ์ปลูกแล้วได้กิน นี่หลายอย่างล่ะครับ เสียงอาจจะบ่ชัดล่ะครับพี่น้อง ลมพัดว่อยๆตอนเช้าๆ โอ้ย คักๆๆ แต่ว่าก็ได้บรรยากาศครับ อากาศหนาวเย็นสบายดี โอ้ย บักเขือแปะ บักเขือหน่อย บักเขือหน่อย บักเขือเปราะครับพี่น้องนี่ ไม้ดอกไม้ประดับ พันธุ์พืชทุกชนิดมีหมดทุกอย่าง นี่ดอกไม้ โอ้ย นะครับ ออกชูช่อ รับลม รับอากาศหนาว นี่ได้บรรยากาศล่ะครับพี่น้อง อ่า ลุงสมสมุนไพรพาพี่พาน้องมาเลาะ สวนผลไม้ สวนพืชไม้ดอกไม้ประดับ ไปตกแต่งหน้าบ้านหน้าสวน สำนักงานนะครับ เอาไปปลูกไม้ เป็นไม้ยืนต้น เป็นไม้ล้มลุกก็มีเบิดล่ะครับ พืชไม้ดอกไม้ประดับ ต้นมะพร้าว บักพร้าวหอมเตี้ย บ้านแพ้ว บักพร้าวหอมกะทิ แล้วก็มีเนียมหอมล่ะครับพี่น้องนี่ นี่ต้นเนียมหอม กันเป็นยาระบาย เป็นได้ทุกอย่าง เป็นผักเป็นหญ้าเด้อครับพี่น้องนี่ ใครยังไม่เคยเห็นนะครับ ได้บรรยากาศ เอามาต้อนพี่ต้อนน้องจากลุงสมสมุนไพร มาต้อนพี่ต้อนน้อง มานำเสนอไม้ดอกไม้ประดับสวนหนองขอน กับบรรยากาศ <coughs> โอ้ยลม อากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพนำนะครับพี่น้อง รักษาสุขภาพ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณ อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ ในบ้านของลุงสมสมุนไพร ไลฟ์นี้เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ไลฟ์หน้าพ้อกันใหม่ ไปแล้วครับพี่น้อง จากลุงสมสมุนไพรเด้อครับ